มาอีกแล้วสปอร์ตมินิสปอร์ตถังหน้ารุ่นแรกของ Honda มาอีกแล้ว ของแท้ของจริงมาอีกแล้ว รุ่นนี้เป็นรุ่น Limited Graphic Design ยิ่งหายากมากรุ่นนี้ เดิมๆไม่ใช่รถปั้นนะครับ เป็นรถเดิมๆสภาพเดิมๆสะอาดสะอ้าน เสียงใสๆ รอดุดัน แรง เป็นรถสภาพเดิม ถังเดิมๆ หาไฟลิ่งเดิมชุดสีเดิมสติกเกอร์เดิม เบาะเดิม เล่มชุดโอนลอย ภาษี 26 ตุลา 2567 ป้ายปัจจุบัน พร้อมใช้งาน 100% ระบบไฟติดทุกจุดไฟสต็อปเบรกหน้าหลัง ออกทุกจุด ไม้ว่ารอบขึ้น ใช้ได้ทุกระบบ สีสันเดิม จะมีรอยถลอกนิดๆหน่อยๆตามอายุการใช้งานของรถ30 ปีขึ้น30 บวก 30 อัพ ล้อหน้าหลัง ดอกเหลือๆยังมีตุ่ม ซี่ถึงจะมี ริ้วรอยมีสนิมบ้างแต่ก็ ยังใช้ได้ยังสวยงาม หรือใครอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยน ไม่จำเป็นต้องเก็บสภาพ ไม่จำเป็นต้องปั้นใหม่ เก็บเอาไว้คงเดิม เพื่อการมีมนต์เสน่ห์แห่งยุค90ของแท้ของจริง คันนี้ไม่น่าพลาดนะทุกคนนะ สาวกบีด รุ่นหายาก มีคุณค่าดี มีคุณค่ามากกว่ารถบิว มีคุณค่ามากกว่ารถปั้นอีกนะคันนี้ อย่าพลาดนะสายบีด สายบีดไม่น่าพลาดด้วยประการทั้งปวง